สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะโบกัสก็อยู่ใจกลางพระราม3นั่นเองค่ะนะคะ เขาบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยมันเป็นย่านของคนเมืองค่ะ และที่สำคัญโอ้โหวันนี้แบบเปิดตัวแบบยิ่งใหญ่มากๆ เพราะว่าเราเนี่ยมากันที่ร้านยำป้ากบสามแซ่บสาขาพระราม3ทุกคนค่ะ เปิดตัวก็ยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้ เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าค่ะนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราตามไปร้านยำป้ากบสาขาพระราม3จะยิ่งใหญ่ขนาดไหนไปค่ะ
โอ้โห เชะเชะ โดดโดดโดดมา อย่า ไอสุดไอสุดไอสุดอย่าอยู่เฉยเฉย ไอสุดไม่ต้อง
ประกบ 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 เอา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 ให้น่ากลัวจริงเลยฉันจะกลัวฉันจะกลัวไม่เอาโอ๊ยหลังจากที่ไปยืนแหกปากเรียกป้ากบอยู่กลางถนนคุณผู้ชมขาโน่นนางยืนยำอย่างเดียววันนี้นางไม่ว่างเลยเพราะว่าสาขานี้คนเยอะมากทุกคนและที่สำคัญนี่ร้านนี้คุณผู้ชมขาเขาเป็นเจ้าของร้านอาหารเหนือณเชียงของที่มีทั้งอาหารไทยจีนซีฟู้ดนะคะแต่บอกได้เลยว่าวันนี้เนี่ยยูทูบเบอร์เยอะมากอย่างเช่นชินเดชแนลอามี่แซบลืมพี่โจสุนิโจทาเวลหรือว่าพี่ชานชัยหรือว่าน้องอั๋นมิสเตอร์พายหิวหรือว่าช่องแวะเวียนวนจีน่า หรือว่าไฮแจ็คโอ้ยรวมตัวอะไรเยอะกันขนาดนี้เนี่ยพูดไม่หมดแล้วคุณผู้ชมขาแต่ว่าวันนี้ไม่ต้องดูอะไรมากทุกคนไปตามเมาส์กับทุกคนที่เป็นยูทูบเบอร์เวลาก็หมดลงแล้วล่ะ เมาส์อย่างเดียวแล้วอีดอกไม่ชมไม่ชิมแล้วไปดูประกบด้วยดูไปฮัลโหล ตะโกนเรียกตั้งนานไม่หันมาเลยเนี่ยเมื่อกี้อ่ะอุตส่าห์ไปตะโกนอยู่กลางถนนนะได้ยินหรือเปล่า เลิศ
แปลว่าอะไรไม่รู้แม่
อะไรนะ <laughs> นี่วันนี้ป้ากบเปิดสาขาที่ 16 แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะ ก็ให้นางยืนยันไปก่อน คือจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยไม่ได้ตั้งใจมาคุยป้ากบหรอกตั้งใจมาคุยกับยูทูบเบอร์เพราะยูทูบเบอร์เยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูในร้านดีกว่าในร้าน ว่ามีใครมาหุยนี่จะบอกให้นะ มาสาขานี้มีไม้ตียุงด้วย <laughs> ไม่ใช่เมาไม่ใช่เมานี่สาขานี้นะคะ มียำเขย่าทะเลดองสามารถสั่งได้ คุณผู้ชมนี่แป๊บนึงเจ้าของร้านค่ะ สวัสดีค่ะคุณรินนะคะ ขออนุญาตถามดีกว่า คนหวานของอาจารย์นะคะทำไมถึงตัดสินใจซื้อแฟรนไชส์ป้ากบคะ
ก็จริงๆแล้วคือเห็นชื่อเสียงมานานนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้ไป ชิม
ค่ะ
ที่มีความรู้สึกว่ารสชาติไม่เหมือนใครพอดีเรามีร้านอาหารอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็ในขณะที่พอสมควรนะฮะก็เลยอยากจะแบ่ง part ออกมาตรงนี้เป็นยำด้วย เพราะว่าตอนนี้ก็คือในลักษณะของการที่บอกว่ายำเนี่ยไม่ใช่บางทีคือจะต้องดูคำว่าเหมือนกับคนเฮอหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือจะต้องมีดูที่คุณภาพแล้วก็รสชาติ
อ๋อ ค่ะ
รสชาติเป็นสิ่งที่คนต้องการหาเพราะว่าร้านยำในประเทศไทยนี่เยอะมากนะฮะโดยเฉพาะกรุงเทพ
ค่ะ
ถ้าไม่มั่นใจคงไม่ทำ <laughs>
เห็นไหม ถ้าไม่มั่นใจคงไม่ทำคุณผู้ชมค่ะอ่ะคุณรินฝากร้านหน่อยแล้วกันว่าร้านอยู่ตรงไหนแล้วก็ถ้าใครอยากมาทาน
ค่ะ ครับ
ฝีมือที่นี่
ค่ะ
มาได้ยังไงร้านอยู่ตรงไหน
ก็ร้านอยู่ตรงถนนนราธิวาสราชนครินทร์นะครับเลยเซ็นทรัลพระราม3มาแล้ว ประมาณ300เมตรเลี้ยวซ้ายที่จะมาสาทรนะครับแต่ว่าถ้าใครที่มาจากทางด่วนให้ลงทางด่วนสาธุประดิษฐ์ เรามาผ่านหน้าเซ็นทรัลจะง่ายที่สุดนะครับ
ค่ะ หุยจะบอกอะไรให้ทุกคนนี่ วันนี้เรามาเจอเหล่าบรรดาคนดังเพราะว่าเจอช่องโบกันเนี่ย ไม่ได้เน้นมานั่งดูแบบอะไรนะเน้นมาหายูทูบเบอร์อย่างเดียวเพราะว่าช่องเราเป็นช่องขี้เมาอะไรอย่างงี้อุ้ยวันนี้มาเจอแบบคุณยีนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อีรอสคลินิก
สปอนเข้าอีกแล้ว
อะไรนะ
สปอนเข้าอีกแล้ว
อีรอสคลินิกคุณผู้ชมค่ะอยากศัลยกรรมนะคะอยากสวยนะคะก็มาได้ที่อีรอสนะคะ
ส่วนเป็นแม่โบกัสนะครับ
อุ้ยและคุณชีเน่ และ
แม่เลือกคุณเลยแม่
ไม่ ชีเน่ขอเปิดตัวเซเลบคนใหม่แห่งวงการน้องบีบี อ่ะเต้นก่อนเต้นก่อน เออเต้นแล้วใช่ไหมเต้นแล้ว
แม่เข้าใจอารมณ์แบบตอนต่างจังหวัดเขาจะเต้นแบบนี้ปะเต้นแบบสามช่า
เต้นแล้ว เต้นยังไงอ่ะ เออ
แม่ใจเย็นแม่
น่ากลัวจังเลย
แม่ใจเย็นใจเย็น
ฉันจะอะไรนะวันนี้เหนื่อยมากเกมเพราะเจอเหล่าบรรดายูทูบเบอร์
อืม
คนนู้นคนนี้แล้วประกบแบบว่ายืนยำอย่างเดียว
หนูอะคิดว่าพี่กัสน่าจะเหนื่อยตั้งแต่ตอนแรกแล้วแหละตั้งแต่เปิดคลิปมาแล้ว
ครูแหกปากมากคลิปนี้ นี่วันนี้อยู่กับเกมนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
วันนี้เกมสั่งอะไรเกม
วันนี้นะคะเกมก็สั่งยำเป็นยำกุ้งสดอันนี้ก็เป็นยำไข่รวมไข่รวมไข่
ยำรวมไข่
แล้วก็นี้ก็เป็นยำไข่ปูแล้วก็มีอันนี้เป็นหมูยอกับไส้กรอก
ยำไข่ปูและ ยำหมูยอกับไส้กรอก
ใช
นี่จะบอกเลยว่ากุ้งเนี่ย
่ อืม
กล้องซูมได้ไหมอยากให้ดูจังเลยเนาะ เนี่ยดูกุ้งดิเห็นไหมแล้วว่ากุ้งตัวใหญ่นะ กุ้งก็ไม่ได้เล็กนะ ในสาขาเนี้ยคุณผู้ชมเห็นไหมเห็นไหมคุณผู้ชมขา
อืม แต่บางทีอย่างเงี้ยบางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมบางสาขาแบบกุ้งมันวนมาคราวนี้เราต้องยอมรับก่อนว่าวัตถุดิบในแต่ละแหล่งที่เขาจะไปหาได้เนี่ยมันมีความแตกต่างกันเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเกิดว่าจะให้ไซส์เดียวกันแบบหมดเลยมันคงเป็นไปไม่ได้
นี่ อ๋อ ถูก ถูก เออ ถูกก็นั่นแหละอ่ะมาดูกุ้งคุณผู้ชมขานี่ไงกินหนู
อ่า
กินอะไรครับอ่ะ
ขอน้องโง่ รสมาก
อร่อย
ใช่
ก็คือ เราก็สามารถ สั่งประกบได้อะว่า
อืม
อยากกินหวาน
อืม
อยากกินเปรี้ยวหรือว่าเค็มห่น่อย
ใช ไม่ว่าจะเผ็ดมากเผ็ดน้อยสั่งได้หมดทุกสาขา
ถูก
ทำได้
เกมบัญชีนวมินทร์มากับสาขานี้
อืม
ก็มีความคล้ายเนาะถูกไหม
อืม
เนี่ย
ใช่
แล้วก็ หมูยอเขาอร่อยนะชอบ
ใช่ อืม
ไส้กรอกด้วย
ก็ถือว่ารสชาติมันไม่ได้ผิดเพี้ยนอะไรมากมายนะพี่กัส ไม่ใช่ว่าแบบอุ้ยสาขานี้อร่อยสาขาอีกสาขาหนึ่งไม่ได้ไม่ใช่เลยมันไม่ใช่นะ มันก็จะมีความคล้ายคลึงกันอย่างที่พี่กัสบอก
ใช่ แต่ว่า
ชอบมาก
ยำไข่ปลาหมึกเขาอร่อยเนาะ
เลิศ
อร่อย
ไม่เหม็นคาวเลย
ใช่ คือ สิ่งหนึ่งเนี่ยประกบพาเจ้าของร้านเนี่ยไปลงตลาดเองแล้วก็
อืม ใช่
ไปเลือกวัตถุดิบเองหมดเลย มันได้มาก
อร่อย ใช่ รสนะ ติดปาก
ฝากไว้ดีกว่าฝากไว้ดีกว่าเนาะ
อ่ะ
ฝากไปติดตามช่องน้องเกมด้วยช่องอะไรนะ
Lady Society นะคะใน channel YouTube ก็คือในหลักก็คือมันจะเป็นรายการที่ทำอยู่แต่ก็จะมีแบบว่าบางทีก็อาจจะมีแบบทำ
ค่ะ
vlog บ้างแล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแต่ feel แล้วรายการตามใจเมียนี่ไม่มีแล้วใช่ไหม
ใช่ มียังทำอยู่แต่ว่าไม่มีเวลาจัดงานตอนนี้งานเยอะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะก็สนุกสนานเพียงเท่านี้กับ vlog นี้
<laughs> ค่ะ
ถ้ามันมีคำหยาบไปก็ต้องกราบขออภัยแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามในช่องของ Bogus Suptar นะคะ
ค่ะ
ช่องวาไรตี้ที่ไม่มีสาระเหี้ยอะไรเลย นะคะก็เอาอย่างนี้ดีกว่าลาไปแล้ว
อืม
ลาไปกับการกินนี่แหละ
ใช่เพราะว่าตอนนี้นะเดี๋ยวต้องให้พี่กัสไปพักดื่มน้ำก่อนเพราะตั้งแต่อัดเปิดต้นคลิปมาเนี่ยก็ยังไม่ได้กินน้ำเลยนะก็ใช้สื่อเยอะมากเออ
เต้นอย่างเดียวเต้นอย่างเดียว
โอเค
อร่อยนะ
อร่อยพี่กัสจริง
อร่อยเลยแหละ
Wow.
อาจจะสวัสดีครับไฮแจ็คเหมังกรนะครับ จากช่องไฮแจ็คเหมังกรนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะอามี่ค่ะ จากอามี่แซ่บเลย
ชีเน่ชาแนลค่ะ
มาจากช่อง Bogus Suptar ค่ะ
พวกเราสองคนมาจาก X1 Bosso นะคะ search คำว่าแวะเวียนวนก็เจอเลย
ช่อง Oliver Palm ครับ ที่เป็นภาษาอังกฤษจริงนะครับ
ช่องคนดังวันนี้ค่ะ
MR พาหิวครับ ด่ากันเบาๆหน่อยนะครับ
ขอแต่ละช่องช่วยมากดสาบช่องกินให้อ้วนตายด้วยนะครับ
อุ้ยขาดสุนิโจทาเวลอีกหนึ่งเพราะว่าพาลูกไปกินข้าว
เพราะว่า
ลูกกลับแล้ว
อาการเกากำเริบนะคะก็เลยต้องกลับไปพักนะคะ
วันนี้เนี่ยจริงๆพวกเรารวมตัวกันเพราะว่าเราอ่ะมาถ่ายร้านยำป้ากบสามแซ่บซึ่งจริงแล้วเนี่ยก็เป็นร้านที่มีกระแสในโลกออนไลน์มากๆ แล้วพวกเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทุกคนก็มีคอนเทนต์เป็นของตัวเองเราก็เลยมาหาคอนเทนต์ที่ร้านป้ากบ แล้วก็วันนี้ก็ถือว่าร้านที่อยู่ในกรุงเทพพอดี แล้วก็มันมาง่ายก็เลยมาถูกไหม
ใช่
พูดอะไรต่อไหม
ก็ในนี่
หลายคนสงสัยว่าทำไมต้องเป็นยำป้ากบใครตอบดี
ก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะมันก็หนึ่งอ่ะเราเป็นเพื่อนกันด้วยใช่ไหมแล้วก็สนิทกันสองเวลาเราไปต่างจังหวัดจะไม่ค่อยได้เจอกันพอถ้าเป็นยำประกบยังไงก็ต้องมาเจออาร์มเจอประกบ มันก็ได้รวมกลุ่มกันให้เราแบบว่าเฮฮาปาร์ตี้เนาะแม่เนาะบางทีเรื่องแบบบ้าๆหลุดๆก็พวกเราตรงนี้แหละ
ชีเน่ทำไมต้องมายำป้ากบบ่อยๆคะ
เป็นกระเทยก็ต้องกินยำค่ะ
ช่องนี้ดีกว่าช่องนี้ทำไมต้องมายำป้ากบบ่อย
เอาจริง ๆทำงานมันเครียด พอมันกินยำแล้วมันหายเครียด แล้วมาเจอพวกพี่แหกปากเสียงดังอย่างเงี้ยยิ่งหายเครียด
ๆใครแหกปากบ่อยกับเพื่อน เอาพี่จีน่ายังไงคะเพิ่งมา
ทำไมถึงมายำป้ากบบ่อยๆใช่ไหมคะ เป็นยูทูบเบอร์มือใหม่นะคะ เป็นคลิปแรกที่มีคนดูเยอะมากที่สุดก็คือยำป้ากบค่ะ ก็เลยต้องมาค่ะ
ก็เลยต้องมา
ก็เลยต้องมา
ไม่ต้องถามคนนี้กว่าทำไมถ่ายทุกสาขาเลยคะเอาพี่ชาญเนี่ย
เอาบอกตรงๆเลยนะ มาเกาะประกบ
ติดใจอะไรในรสชาติของป้ากบคะ
ติดใจอ่ะท้องปาล์มติดใจเลยคะ
แซ่บครับ แล้วก็เผ็ดดุดันที่นี่ที่สุดแล้วจริงๆครับ
อีกอย่างพี่อาร์มสวยด้วยหรือเปล่า
ติดใจอะไรยำป้ากบไฮแจ็ค
ติดใจเพราะว่าป้ากบไม่ห่วงผงชูรสครับ ชอบ
เฮ้ย
ยอกยอกยอกล้อเล่น ก็คือสามแซ่บจริงๆ มีสามรสเลย
หวานหวานหวานหรือไง
หวานหวานหวาน
อ๋อไม่ใช่เปรี้ยวเค็มหวาน
ชีเน่ติดใจอะไรยำป้ากบ
ชอบน้ำยำมะขามเปียกค่ะ
สรุปมีจริงเหรอ
ขอยูทูบเบอร์แต่ละคนขอ3คำให้กับร้านยำป้ากบสามแซ่บ
สามคำ
สามคำเท่านั้นเริ่มจากใครก่อนดีอ่ะมิสเตอร์พาหิวก่อน
MR พาอะไรนะ
พาหิว
ออกเสียงให้ดีเอาออกเสียงให้ดีสามค
ให้กับร้านยำป้ากบ
กินเถอะครับ
อะไรนะอะไรนะ
กินเถอะครับ
กินเถอะครับพี่ชาชัย
หิวแล้วครับตอนนี้ หิวแล้วครับ หิวแล้วครับ
ครับแม่
ต้องมากิน
แล้วเลียยันนิ้ว
ปามก่อนปามก่อน
แซ่บคักเนาะ
เดี๋ยวแป๊บนึงฉันจะคิดไม่ออก
ชีเน่ก่อนชีเน่ก่อน
ชีเน่ก่อน
นมใหญ่มาก
ตีลังกา
ชุดต้องแหวก
สุดท้ายเสียงดังมาก ยังไงก็แล้วแต่นะคะก็ฝากช่องพวกเราด้วยแล้วกันนะคะสำหรับยูทูบเบอร์เพราะพวกเราตั้งใจทำงานกันทุกคนติดตามพวกเราได้ทุกช่องทางนะคะที่ขึ้นมาตามหน้าจอตรงนี้นั่นเองค่ะนะคะพบพวกเราที่ไหนสามารถทักได้ถ่ายรูปได้แต่กดอย่างเดียวนะคะห้ามนินทาเราขอบคุณค่ะ